ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับช่องสงวนผู้พิทักษ์นะครับหลังจากที่ ไม่ได้ถ่ายคลิปมานานแล้วนะครับ เช้าวันนี้เช้าวันที่ยี่สิบสี่เมษายนนะครับสภาพอากาศ ก็จะเป็นอย่างนี้อุณหภูมิวันนี้สิบแปดองศานะครับ นี่ครับ บรรยากาศหน้าศูนย์บริการนักท่องเที่ยววังกวางนะครับ สวยไหมครับ เดือนเมษาไม่ค่อยมีนะครับสภาพอากาศแบบนี้ก็เลยอดใจไม่ไหวที่จะถ่ายให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับ นี่ฮะ เรามาดูบรรยากาศหน้าศูนย์บริการนะครับ วันนี้นักเที่ยวไม่มีนะครับมีประมาณสามสิบคนนะอยู่ที่พักหมดนะครับไม่ยอมออกมาเลย นะครับหลังจาก ฝนตกตีสี่นะครับเมื่อคืนนี้ไม่ได้ไปดูพระอาทิตย์ขึ้นด้วย สวยไหมครับ หมอก อากาศเย็นสบายสบาย เนี่ย เดี๋ยวพาเดินดูรอบๆศูนย์นะครับเพราะว่า ห่างไกลไม่ได้เดี๋ยว เพราะตอนนี้อยู่คนเดียวนะครับ เมื่อคืนนี้ เพื่อนร่วมงานก็มีภารกิจเร่งด่วนนะครับ นี่ฮะ ส่วนมากไม่ค่อยเห็นนะครับสภาพอากาศแบบนี้ ช่วงเดือนเมษายนนะครับ โอ้สายสิญจน์ ฝนตกนะขาดเลย หลังจาก ที่เราทำบุญนะฮะนี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาเก็บตอน นี่ มีลานกลางเต็นท์นะครับ ยอด นี่ ตรงนี้ก็จะเป็นอาคารรับส่งสัมภาระ นี่ แต่วันนี้ยังไม่มีนักเที่ยว หอบสัมภาระมาเลย แสดงว่ายังยังไม่ลงนะครับ สภาพอากาศสุดยอดจริงๆครับ นี่ เดือนเมษาก็สวยได้นะครับ <coughs> บนยอดภูกระดึง หลังจากที่เราเจอปัญหาหมอกควันมาหลายวัน ตอนนี้ สบายแล้วครับทีนี้ สภาพอากาศก็บริสุทธิ์ ค่า พี เอ็ม สองจุดห้า ก็ได้แค่ ยี่สิบสี่ เองนะครับ วันนี้ สุดยอด นี่อาคารรับจ่ายเต็นท์นะครับ นักท่องเที่ยวที่ขึ้นมาก็จะมาติดต่อ ที่จองเต็นท์มาแล้วก็จะมาติดต่อเต็นท์ตรงนี้พวกเครื่องนอนที่นี่นะครับ เดินไปเรื่อยนะครับ นี้ เจ้าที่ของเราก็จะติดเครื่องปั่นไฟแล้วนะครับ เพราะว่าโซลาร์เซลล์น่าจะหมดแล้วนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ ไว้แค่นี้ก่อนนะครับ ดูแล้วอย่าลืมกดติดตามกด ไลค์กดแชร์ให้ ด้วยนะครับ ขอบคุณสวัสดีครับ